เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ คันนี้ Toyota Corolla Altis ครับ ราคาเพียง 85,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนครับ ถ้าเป็นรถบ้านก็ไม่ได้ราคานี้แน่นอนครับ รถบ้านก็แสนกว่าเลยนะครับ คันนี้ก็คุ้มๆครับ 85,000 เท่านั้นเอง รถปี 2008 ครับ เกียร์ธรรมดาใช้น้ำมันครับ เอาไปขับคันนี้ยาวๆ แต่งให้ครบครับ ชุดแต่งรอบคัน ตัวรถพร้อมใช้ครับ ขับนิ่ม เครื่อง 3ZZ ครับ แอร์เย็นนั่งสบาย ภายในกว้างขวาง เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ ภาษีพรบปี 66 เลยครับ ยันปีหน้าเลยนะครับ ราคาก็สามารถต่อรองกันได้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้นะครับ คันนี้สวยๆคุ้มๆครับ ปี 2008 ครับคันนี้ สีสันเงางามครับ สีใหม่ๆใช้ยาวๆ เพราะว่าสีเดิมเป็นสีแท็กซี่ครับ ก็ทำสีมาใหม่ไม่นานนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับเพราะทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของนะครับ ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ